สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆของวันพุธที่ 10 พฤษภาคมนะครับเนาะ ขอเป็นผมผู้เสียงอ่อยๆ เสียงดีๆ เสียงอารมณ์ดี อารมณ์ดี เสียงดีเหมือนหน้าตาครับผม นี่นะครับผม ตอนเช้าๆมานะครับผมก็จะทำภารกิจเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผม ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆครับผม ออกเลาะยามทุ่งยามหาทง อุ้ย ครับเนี่ย นี่ครับ นี่จะเป็นสาของลุงพลครับ ป้าแตนครับ เอา ไม่ใช่ป้าแตน ป้าบินครับผม <laughs> ไม่ใช่บ้านกอก กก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 ดากกกยินครับ แต่มันเป็นกกยังวะ กกยังวะ กกยางครับผม <laughs> น้ำตาสิไหลครับผม นี่ครับผม วันนี้มาเยี่ยมมาชมสระปลาของลุงพลป้าแตนครับผม เอา ไม่ใช่ป้าบินครับผม นี่ล่ะ นี่ครับ โอ้ เพิ่นปล่อยปลา โอ้ สาอยู่ทั้งโคกครับ โอ้ มันก็จะไม่มีปลา แต่ถ้ามีจะมีก็เป็นปลาปล่อยหรือปลาเข็งแงดครับผม นี่ครับ ลัดสาสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแตะมีดพ่อใหญ่พิมพาลอยอยู่เทิงฟ้าอยู่โอ่งโลง และมันคือมีดพ่อใหญ่กิมฮง เฮียนอยู่ข้างวัดเด้อพี่น้อง โอ้ ละนอละนางละเดือกละดาก โอ้ย โอเคครับผม นี่เป็นเพลงที่แต่งสดจากคาถาคุณวุฒิครับผม ไม่ใช่สลาคุณวุฒิ เป็นคาถาครับคุณวุฒิครับผม นี่แหละครับผม มาดูสระของลุงพลป้าแตนครับผม นี่ละสระบัวโป่งครับผม นี่ นี่ ให้นี่มันโตอะไร ให้ปลาเข็งแงด ให้นี่มันโตอะไร ไอ้บักหอยเชอรี่นี่หว่า โอเคครับผม ขำๆก่อนเนาะ เอาก่อนยังวะ ก่อนกินข้าวเช้าครับ โอ้ย ข้าวเช้า ผมไม่ได้ข้าวเช้าไปนะ <laughs> จังไรวันนี้จิตแจ่มใสครับผม สวัสดีพี่จับหี โอ้ เอาไป โอ้ จับหำครับผม <laughs> ขออนุญาตหยาบคายครับผม